พี่เพลงสงสัยว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวเฮ้อคอยดูเฮ้อจะแย่ง
ยิ้มหวานด้วยสิพี่เพลงอ่ะ เออ ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน
เมื่อวานเมื่อวันก่อนตาเขาก็ถ่ายวิดีโอโอ้ยดีอกดีใจ
เก่ง เอาที่ไหนมาถ่าย
ไม่ใช่ถ่ายถ่ายไอ้นี่ไง
เว็บแคม
Handycam อ่ะ
อะไร Handycam
เออ
มันกล้องนั้นอะ Handycam อะถ้าเป็นเว็บแคมอะใช่
ไม่รู้ว่าพ่อเขาซื้ออะไรมาล่ะไปดูลูกไปชวนน้องไปดูลูก
ซื้อเป็นกล้องเหรอ
อืม Handycam อ่ะที่ใช้มือถือเนี่ย
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วไง
หรือเอานี้ป่ะ
ใช้นะ
เพราะพัดจะเอานี้มาให้ เอาไว้ให้ นี่ก็ยังไม่ซื้อ
เขามีแล้ว เขาก็ใช้
มาใช้เพื่อออก
ให้พี่เลยงั้นนะ
ออกโต๊ะใช่ไหมไม่เห็นน้องเพลงมาอยู่ น้องพิมพ์มาอยู่นี่ไงก็
ดูลูก
เขามีเขามี
เลย
ดูลูก
เป็นกล้อง Handycam
เร็วเร็ว
ถ้าพี่ถ้าพี่เรียกไม่ผิดนะ
เร็ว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 
ตามี Handycam แล้วพ่อ
ดูจบดูจบ ได้ถ่ายรูปถ่ายรูป
เพราะฉะนั้นเอากลับ
ที่มันที่มันใช้ถือถือถ่ายไปอย่างเงี้ยถือ
นั่นแหละเหมือนของน้าน้อยอะเหมือนของน้าน้อยใช้แผ่นดิส
เครื่องเล็กๆอ่ะ ก็แม่ยังบอกแม่ยังพูดให้พี่ฟังอยู่พ่อนะถ้าจะซื้อไอ้ของแบบเนี้ยเขาไม่บอกแม่หรอก
ไอ้แผ่นแผ่นกลมๆ
ดูดู
เขารักไปซื้อพวกผู้ชายอ่ะเขาชอบรักเขาชอบรักไปซื้อเขาไม่ให้ผู้หญิงไปด้วยหรอก
เออ เขารักไปซื้อ เพราะเขารู้ว่า ถ้าเราเอาไปด้วยแล้วแม่บอกว่าถ้าเพราะเขารู้ไงถ้าแม่ไปด้วยแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ได้ได้ซื้อ
ให้ยิ้มหวานด้วย
แต่
ไม่ชอบไปโดนพ่อแม่เอง
อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอเหรอ น่ะใส่ตามกันเลยน่ะน้องเพลงอ่ะน้องเพลงต้องต้องบอกน้องสิลูกไม่ใช่หนูใส่ตามน้องลูกบอกน้องว่าถอดรองเท้าก่อนอย่างนี้สิลูกจะเข้าในบ้านน่ะต้องถอดรองเท้าลูกเห็นใครทำอะไรก็